โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
หนูจะสัมภาษณ์นี้หน่อย
ว่าไง
ตรงนี้เลย
อ่าฮะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับโทนี่ครับ
อ๋อ
อ้าว
อ่ะม้าโทนี่ ม้าคิดว่า แบบว่าเอาใหม่
อันนี้ถามเรื่องอะไรเนี่ยลูก
ไม่บอกความลับ
อ่ะโอเคอ่ะเอาใหม่ เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เอาใหม่ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมโทนี่ดูไว้ครับ
อาโทนี่ใกล้จะสงกรานต์แล้วม้าอยากปะแป้งใครที่สุดในวอลซิตี้ครับ
ปะแป้งใครที่สุดในซิตี้เหรอครับ เอาเป็น เด็กน่ารักแล้วนะครับเด็กน่ารัก
เด็กน่ารัก
เป็นเด็ก ใช่เด็กเป็นเด็กน่ารักเลย
คนไหนเหรอครับ
ป้า ป้าตอบสุ่มเสียง ป้าขยายความ
แต่ว่า คำตอบ
ขยายความให้หน่อย
อ่ะ
คำตอบของผู้ตอบคำถามเราทุกคนจะเก็บไว้เป็นความลับนะคะ
ใช่ ม้าสามารถตอบใครก็ได้
ใช
เก็บไว้เป็นความลับเหรอ
่ ใช่ครับใช่
ถูก
เก็บไว้เป็นความลับจริงหรือเปล่า
จริงครับ
ใช่ครับจริง
จริงไม่มีใครรู้
อืม
คิดหนักคิดหนัก
เฮ้ยมันไม่รู้จะพูดใครดีไง
ไม่บอกใครแน่นอนคุณป้า
ถูก
เอาเป็นถ้าอยากปะนะถ้าอยากปะมันมีหลายคนอะดิต้องเป็นคนเดียวด้วยเหรอ
อุ้ย
ต้องมีคนเดียวครับ
ใช่
ต้องเป็นคนเดียว
แบบที่อยาก
ครับ
ด้วย
ปะมากที่สุดนะครับ
พี่เฉิน
ลุงเฉินเหรอครับทำไมถึงอยากปะลุงเฉินครับ
ใช่ครับใช่ เพราะอยากปะพี่เฉินเพราะถ้าสมมติถ้า วันสงกรานต์จริงๆอ่ะคือจะไม่ค่อยได้ปะแป้งเขาครับเพราะมันต้องรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ไง
โอ
โอ้
อ๋อ
อ่าใช่ใช่ มันเลยเป็นเหตุการณ์แบบนั้นครับคือปกติถ้าเล่นสงกรานต์ด้วยกันจะไม่ค่อยได้ปะเพราะเขาเป็นผู้สูงอายุอ่ะมันเลยไม่ค่อยได้ปะแป้งเขาเท่าไหร่
ผู้สูง แก่แล้วสินะ
อ่า
ขอบคุณครับ
คร
ขอบคุณนะครั
ขอบคุณค
บ
ับ
ะ
นี่แล้วลุงหลงอะไรพวกนี้ก็อยู่ลูก
วิ
เก
พ่อ
แวว
ลพี่มี
น้องเร
DW
คนนึง
ด้า
มา
ที่อยากรู้ว่าคุณมีโจอ่ะเพราะว่าเขาชอบปิดบังพุดดิ้งหลายเรื่องละเอามีได้ไหมอยากรู้อ่ะ
ได้ พี่โจครับพี่โจ
ครับผม
มานี่หน่อยครับพี่โจ
มีคนบอกว่ากูเฮี้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ แบบมีแต่คนแบบ
อยากถามพ่อน้องไอด้า
สนใจอะไรพี่เยอะมากเลยครับพี่โจ
ครับผม
ได้ครับ อันนี้ไม่คนละคำถามนะครับพี่โจยืนดีๆหน่อยครับ
ครับ มันไม่ดีตรงไหนนะ
ยืนให้ตรงๆไง
เอ้ย
พี่ป้ามา
ใช่ใช่ใช่
มา
พี่เจสวัสดีครับพี่
แล้วดูเดิน
คุณจะถามไหมเนี่ย
อ๋อถามครับ
แล้วจะเหวี่ยงทำไมน่ะ
โอมีอ่ะ
เป็นเมนหรือเปล่า
โอเคโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ
มา
สวัสดีเอาพร้อมไหมอ่ะให้พี่พุกลิ้งถามดีกว่า
พะ โอเคครับสวัสดีครับชื่ออะไรอยู่แก๊งอะไรเหรอครับ
ชื่อโจครับอยู่แก๊งดูไว้ครับ
พอดีว่าพวกเรามีคำถามอยากจะมาถามครับว่า
ครับ
สงกรานต์ปีนี้คุณโจ อยากปะแป้งใครที่สุดในวอซิตี้เหรอครับ
อันนี้คือมีคนอยากปะแป้งผมมาเหรอเนี่ย
อ๋อ แต่ว่าคำถามนี้ก็คือจะเก็บไว้เป็นความลับนะครับไม่มีใครรู้คุณโจสามารถตอบมาตรงๆได้เลยครับ
อ๋อ อยากปะแป้งผู้หญิงทุกคนนะครับที่โสดอะในวอซิตี้อะ
หาอย่าบัง
อะ
เฟี้ยวนะมันคือความคิดแรก
อย่าต่อยกันนะครับผม
เขาให้ตอบคนเดียวครับ
ใช่ครับเขา
มันคือความคิดแรก
อยากปะแบบ
ให้ตอบคนเดียวครับ
อยากมั่วอยากปะมั่วแบบใครผ่านมาก็ปาดอะได้ปะอย่างเงี้ย
ไม่ได้ฮะ
จริงนะจริง
ได้ปะ
ขอหนึ่งคนครับในวอซิตี้
จริงเอาจริงนะ
โอ้โห
ความคิดแรกไอโจอะ
หนึ่ง
ใครก็ได้เลยครับ
อยากมั่วไม่ได้เหรออยากปะมั่วได้ปะอยากมั่ว
ไอโจตอบก็ได้ ตอบตอนนี้ก็ได้ตอบตอนนี้ก็ได้โจ
ไม่ได้ครับขอคนเดียวครับที่อยากปาก
ทำไมวะ
ขอแค่คน
จริงป่ะ
งั้น
เดียว
คนเดียวอยากปะแป้งคนชื่อโกะแล้วนะครับคนชื่อโกะ
เอ
นี่
ชื่ออะไรนะครับ
อ
อยู่แก๊งไหนครับ
เซอร์เพนครับเซอร์เพน
เออ
อ๋อ
มันเป็นแฟนกันอยู่ครับมันจะไม่อยากปาดได้ไง
เพราะอะไรเหรอครับ
ชอบเขาครับเป็นคนคุยกันครับชอบเขา
เออ
คุณในเกมเหรอ
ทำไมมีไม่มีอะไรที่จะบอกหนูเลยอ่ะ
เอา
ทำ
ลูกถ่ายรายการอยู่
ไมถึงอยากปะเขาเหรอครับ
อะ ครับ
เอาตอบไปถามตอบไปแล้วนะคำถามเดิมเดียวกันนะรายการที่อะไรเนี่ยเฮ้ย
ขอใหม่
มันถามไปแล้ว
ไอโจโจใจเย็นเทคใหม่เทคใหม่
อ๋อโอเคพี่
อย่าเพิ่งวี
อ่า
อย่าเพิ่งวี
อ่าเอาใหม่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 
ทำไมถึงอยากปะคนนี้ครับ
แก้มเขานุ่มครับแก้มเขานุ่ม
อ๋อรู้ได้ไงอ่ะ
เคยจับเหรอครับ
ยังไม่เคยครับยังไม่เคย
แล้วรู้ได้ไงว่านุ่ม
ว้าย ยังไม่อยู่
อะไรนะ
รู้ได้ไงว่านุ่มเหรอครับ
ก็เห็นหน้าเขาก็เดาเอาไงเห็นหน้าเขาไงเดาเอาจากหน้าเขา
อมยิ้ม เห็นได้ไง
ก็นี่ไงก็เจอกันตามแลนไง
อ๋อ อ๋อ งานอมยิ้ม
ว่าแล้วเชียว
แต่จริงๆก็อยากปาดทุกคนน่ะ อยากมั่วอยากเดินเดินลูดอ่ะเคยเห็นปะ เดินลูดอ่ะ แต่ถ้าเลือกสักคนแต่ถ้าเลือกคนเดียวก็เลือกคนนี้แหละ
เนี่ยเนาะ
อ๋อ
มึงแม่งรักเดียวจริงว่ะเดี๋ยว
จบแล้วที่ได้ฉายาคนที่เหี้ยที่สุดในวัดซิตี้
ใครใครให้มาไม่ใครให้มาเนี่ย
รายการ
หลายคนเลยครับ
อ๋อ รายการออกเมื่อไรบอกนะเดี๋ยวกูขอดูหน่อยออกแล้วบอกนะ ถ้ารายการที่ออกบอกหน่อยนะครับออกวันไหนเนี่ย
คุณเมียครับรายการนี้มันจะเป็นความลับฮะ
อ๋อโอเคโอเค่
ใช
อันนี้มีคำถามอีกไหม
ขอบคุณนะครับ อะ
ไม่มีอะไรใช่ไหมครับคำถาม
ไม่มีแล้วครับขอบคุณนะครับ
แล้ว ทำไมรายการนี้ไม่ถามแบบว่าคนที่แบบว่าคนที่อยากโดนปะแล้วก็มาถามคนที่นั่นน่ะถามคนที่ปะอะไร ไม่เป็นแบบนี้
พอดีว่าเวลาถามไปแล้วเขาชอบไม่อยู่อ่ะ
มันบางคนมันไม่อยู่
อ๋อ
ใช่ฮะ
ใช่
ไม่อยู่ก็คนใหม่ดิแบบอย่างนี้น่าดูกว่าไหม ลงทุนหน่อยดิ ลูกทำรายการพี่
เออ
ซึ่งรายการยังไม่มีเลยมา
ได้เหมือนฝากไว้ได้ฝากแบบ ได้เหมือนฝากเหมือนว่าบางคนฝากไปปะคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอองั้นเราถามป้าต่อเพราะว่า
ไม่อยู่มั้งลูก
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้อยู่นี่
ใช่ไม่เหม่อ ดังนั้นน่าจะ work ก่อนไหมลูก
ยุบไหมรายการพี่ว่า อย่าไปทำเถอะ อันนี้สามารถเสร็จจากครับไปได้ยังครับเนี่ย
เสร็จแล้วฮะ
ไปได้เลยครับไปไหนก็ไปครับ
โอเคครับ
ถ้าทำแบบนั้นอะลูกน่าจะ work ก่อนนะ
เอา ดีดีพิธีกรพูดงี้
น่าสนใจฮะแต่รายการหนูเจ๊งมา8 รอบแล้วอ่ะ
ไม่จะได้แบบว่าถามถ้าสมมติถามจริงก็ถามว่าอยากแปะใครแล้วบอกว่าเป็นความลับแล้วบอกว่า
หนูก็อยากแบบว่าให้คนต่อแต่คนต่อไม่ค่อยอยู่
ฝากบอกอะไรอย่างเงี้ย อาจจะคนอยู่ก็เอาใหม่ดิลูกก็เปลี่ยนคนไปเรื่อย
ปะงั้นพุดดิ้งโพสต์ถามเลยพี่คามิโกะอยู่ไหม
มันต้องมีคนที่อยู่อยู่แล้ว ใช่ สู้ๆครับลูกๆ
ไปกันฮะผม ใครมันจะเวียงมันจะวีนก็เรื่องของเอ้าออกไปเลย
ฝันดีก็ไม่อยู่เหรอ ฝันดีก็ไม่อยู่เหรอ
ได้ฝันดีกำลังฟินเลยเนาะพี่เนาะ พระจันทร์คืนนี้สวยเนาะใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมล่ะเออใช่ไหมใช่ไหม
เออถ้าเขาตอบ แบบนั้นอีกแบบหนึ่งนะโอ้โหฟินอะ
เออ